รู้ไหมครับผมบริษัทเรามีอะไรดีเนี่ยอย่างรถแห่ประเภทนี้ประเภทคันนี้ศิลปินอีสานนะครับผมครับเอาง่ายๆคือพี่โหน่งเนี่ยไม่เป็นเรื่องเสียงเลยครับผมครับเปิดเป็นอย่างเดียวครับผมครับทั้งด้าน service ทั้งด้านดูแลหลังการขายเนี่ยมอบให้บริษัทเราดูแลทั้งหมดครับผมครับนี่แหละข้อดีของบริษัทเราครับผมครับลูกค้าซื้อรถแห่ไปทำอะไรไม่เป็นครับมีแค่เปิดเป็นอย่างเดียว ใช้งานไปปุ๊บประมาณ 1 เดือนก็สามารถนำมาเช็คระบบดูนี้ได้เลยครับผมครับทีนี้มาชมกันว่างวดนี้ เรามาเช็คอะไรให้บ้างครับผมครับว่ามีอะไรพังบ้าง เครื่องเสียงชุดเนี้ยผมบอกเลยครับทำไปเนี่ยไม่ต่ำกว่า 3-4 ปีนะครับผมถึงแม้จะเป็นฟังก์ชันใหม่น่ะแต่เราก็ใช้ของเก่าทั้งหมดได้เป็นดอกลำโพงครับผมครับเปลี่ยนตู้ใหม่ก็ยังใช้ดอกเดิมนะครับผมสำหรับคันนี้ครับผมครับถือว่าคงทนมากครับผมครับแต่พี่โหน่งปีเมื่อกี้เนี่ยมาอัปเดต power ใหม่ทั้งหมดเป็นตัว A Pro ขึ้นทั้งหมดเลยนะครับผมครับแน่เฮจูนทำไรดอกไหนว่าขาดกันดอกเมื่อกี้ที่ขาดไหมตกลงอะ
ซ้ายขาดที่เหลือ
แล้วข้างหน้ามีอะไรขาดบ้างไหมครับผม
ข้างหน้ามีแต่เบสแถวล่างขาด
เอ้าไหนว่าข้างหน้าไม่ขาดไง
ขาดแค่แถวล่างครับ
ข้างหลังขาดกี่ดอกนี่
ข้างหลังขาดสองดอก
สองดอกแต่ตู้ล่างแค่สายหลุด
ครับผม
ตู้บนรู้ยังเป็นอะไรอะ
ยังครับ
ยังไม่รู้แล้วกลางแหลมมีขาดไหมครับผม
ที่ท้ายขาด
มีไทยขาด
แหลมขาด
ฮัลโหลฮัลโหล อะไรขาดบ้างครับผม
แล้วเรียกครับคุณนายครับ
แหลมเรียกกับพี่ไทย เรื่องแหลมขาดเป็นเรื่องที่ธรรมดาครับสำหรับสายแห่ครับต้องเข้าใจว่ารถแห่เนี่ยใช้ความแรงมากครับแล้วแต่ละงานเนี่ยความแรงไม่เสมอกันยิ่งอย่างเงี้ยเห็นไหมครับมองดูข้างเวทีครับเนี่ยยิ่งเงี้ยไมค์หอนไวเนี่ยสำคัญมากสำหรับเสียงแหลมครับผมครับสำคัญมากเลยครับผมครับอาจทำให้แหลมเราขาดได้วิดเดียวเนี่ยอาจจะขาดได้ครับอย่างอันเนี้ยถึงแม้แหลมขาดกลางขาดเนี่ยมันยังมีหลายดอกครับ mid high ก็ยังมีตัวสำรองแหลมก็มีสำรองครับไม่ใช่ว่าเราใช้ความถี่เดียวนะครับผมครับอย่างแหลมที่ขาดเนี่ยมันจะเป็นตัวต่ออนุกรมครับผมครับ ขาดหนึ่งปากแค่ขาดหนึ่งตูดเท่านั้นนะครับผมสำหรับเสียงแหลมของเราประมาณนี้เองครับนี่มาชมฝั่งนี้ครับว่าคันที่ได้แจ้งมาเนี่ยน่าจะ ให้เช็คเครื่องปั่นด้วยครับเช็คหม้อน้ำเช็คความร้อนด้วยทุกอย่างครับมาดูคันนี้ครับโอ้โหครับ ข้างในครับอลังการงานสร้างมากใส่ระบบไฟเยอะขนาดนี้เลยก็ว่าได้ครับพี่โหน่งระบบไฟถือว่าจัดเต็มมากครับผมเต็มรถเลยครับผมครับไฟอะไรเต็มหมดทั้งระบบแอร์เป็นแอร์ใหญ่เลยนะครับผมที่ติดจากโรงงานเราไปครับผมครับนู่น power อยู่ตรงนู้นครับเห็นไหม power ครับหน้าแดงหมดแล้วครับ power ของเรา <laughs> ฝุ่นเยอะครับผมเอโปเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็น power ที่ทนมากในยุคนี้นะครับผมแทบจะไม่เจอปัญหาเลยครับอย่างคันนี้ทำไป2ปีเนี่ยเห็นปัญหาแท่นเดียวคืออะไรครับข้างบนครับมีการใส่ไฟเพิ่มมีการเจาะหลังคาครับไปถูกสายตู้เราครับเอาแท่นั้นออกเปลี่ยนใหม่ก็เป็นอีกทีนี้ผมว่าไม่ใช่แล้วต้องเป็นที่สายลำโพงให้รถเข้ามาบริษัทแล้วก็เช็คดูครับน็อตครับทะลุสายลำโพงลงโครงทำให้ power เราพังหนึ่งข้างครับผมครับนี่ครับข้างหน้าแล้วก็ทำการเปลี่ยนแก้ไขแต่งวดก่อนแล้วนะครับผมครับมาดูคันนี้ครับตู้ยื่นเห็นไหมครับเนี่ยตู้ยื่นเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราคัดสรรมาบนรถแห่ของเราเพราะว่า ในการเปิดเนี่ยผมบอกเลยครับเบสหลังกับกลางหลังเนี่ยไม่พอนะครับ ในการจอดเล่นครับลองไปนั่งชิวๆดูครับถ้าเต้นตรงนี้ไม่เป็นไรแต่ถ้าเรามานั่งชิวๆนั่งกินข้าวโต๊ะจีนเนี่ยผมเห็นปัญหาผมก็นำมาใส่แล้วก็มีตู้ยื่นตัวนี้ เพิ่มขึ้นมาครับเพื่อเก็บตกความถี่ตรงนั้นครับผมครับ นี่ครับคันนี้ก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้วข้างหน้าลูกน้องว่า ดอกครบทุกตัวครับดูไฟข้างหน้าครับ ผมว่าเนี่ยโอ้โห ไฟอยู่ในรถแห่ผมน่ะยังไม่เท่าไฟข้างหน้ารถแกเลยครับ <laughs> เต็มรถครับไฟข้างหน้าคันนี้จัดไฟได้สวยมากสำหรับพี่โหน่งเราครับแกชอบไฟครับถือว่าแน่นอนมากครับผมครับ คันนี้ก็ถือว่าเป็นกลางตัว 6 ทางที่เราใส่ไปครับไม่ว่าเป็นทั้ง horn ไม่ว่าทั้งแหลมครับไม่ว่าทั้ง mid low ครับผมครับแต่การอัปเดตระบบ 2025 เนี่ยถ้าใครจะอัปเดตระบบผมขอใช้รถแห่ผมซึมซับโปรแกรมนี้ไปก่อนครับเดี๋ยวผมจะให้มาอัปเดตระบบเพราะว่าโปรแกรม 2025 ที่ผมคิดค้นขึ้นเนี่ยให้ผมทดลองก่อนว่ามีอะไรพังหรือเปล่าอะไรขาดหรือเปล่าก่อนให้มาอัปเดตกันระบบกันครับถ้าโอเคผมบอกเลยครับอัพ 2025 เข้าไปเนี่ยความแรงเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเท่าสำหรับเสียงกลางครับเพราะว่าเราคิดค้นสูตรนี้มามากพอสมควรครับน่าจะโอเคโอเคครับสำหรับรถแห่ศิลปินอีสานการเช็คระบบครับใครที่อยากทำรถแห่เนี่ยแบบคันนี้สุดยอดเลยครับผมครับไปหน้างานจ้าง mix ไป mix ครับจ้าง mix ปุ๊บมือ mix เนี่ยเขาจะไม่มีเวลามาเช็คระบบให้เราครับผมครับพอจบงานปุ๊บก็สามารถนำรถเข้ามาบริษัทให้เราครับเราก็สามารถเช็คตรวจสอบระบบได้เลยครับทำไมต้องอยากให้มาบริษัทครับทำไมไม่เช็คที่บ้านเลยมาบริษัทเนี่ยมันสบายทุกอย่างมีรถมีอะไรมีอุปกรณ์นะครับผมถ้าเราไปเช็คอยู่บ้านเนี่ยบางทีเนี่ยอันนั้นพังอันนี้พังเนี่ยเราไม่สามารถมีอุปกรณ์มาใส่ได้นั่นเองครับผมโอเคครับฝากไว้ครับกับรถแห่ศิลปินอีสานครับผม